สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบวชมันพร้าวกันจ้ะ นี่จ้ะ ได้มาจากไทยสองหัว จะเอาไว้แกงหัวหนึ่งไว้ไว้บวชหัวหนึ่งเนาะเดี๋ยว วันนี้จะเอาหัวนี้บวชจ้ะเอาหัวนี้ไว้แกงเนาะ มันอร่อยจ้ะ ฉันเคยกินครั้งเดียวอยู่เลยเนาะ เพราะว่า ไม่รู้จักมันนะเนาะ <laughs> ก็ไม่ซื้อมากินเนาะพอรู้จักเราก็อยากกินนะเนาะ มันอร่อยมากจะใส่แกง มัสมั่นก็ได้จากแกงเคอรี่เนาะหรือว่า เอ่ม เอามาบวช แกงแบบโคราชจะแกงใส่ปลาแห้งจ้ะนี่ใส่ใบตำลึงใส่ปลาแห้งจะอร่อยเนาะ จ้ะเดี๋ยวปอกกันจ้ะปอกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดจ้ะ เสียงบอเขา ซ่อมเตือนไอ้ไฟไหม้ อะไรเขาเนาะ เสียงดังมากฉันไม่ชอบเลยเสียงแบบนี้มันวังเวง <laughs> หั่นแบบไหนก็ได้จะตามใจชอบจ้ะ หัวหนึ่ง กินคนเดียวนี่สามครั้ง เดี๋ยวเรามาทำกันจ้ะ มีกะทิ เกลือ น้ำตาลจ้ะ ใส่ตามใจชอบเลยจ้ะเนาะ ทำกินเองนะเราทำได้จ้ะไม่เหมือนที่ซื้อเขา เป็นแม่ค้าจะรู้จ้ะ ลูกค้าบอกว่า มันเชื่อม ไม่หวานขี้เหนียวน้ำตาลเนาะ อีกคนบอก หวานโผด ทำของขายก็ยากนะเนาะ อันนี้เราทำกินเองเราใส่ตามสบายเลยจ้ะตามใจชอบเลยจ้ะ กะทิโอ้โห กะทิเป็น ก้อนเป็นก้อนดีจัง ใส่เกลือนิดหน่อยจ้ะ น้ำตาลใส่ไปเลยตามใจชอบ ใส่มันลงไปจ้ะ ถ้าอยู่เมืองไทยเขาก็โตะแกงบวชเขาจะแช่ไอ้ น้ำปูนเนาะ แต่ว่า เราอยู่เมืองนอกเราไม่มีปูน <laughs> เราจะให้โอลิชิมว่าจะอร่อยไหมมันพร้าว มันพร้าวมันพร้าว ต้มพอสุกก็พอจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ต้มสิบนาทีหรือว่าถ้าเราทำชิ้นใหญ่เราก็ต้มนานหน่อยจ้ะเนาะชิมได้จ้ะเอามีดจิ้มดูก็ได้จ้ะ เสร็จแล้ว อืม เดี๋ยวจะทำสาคูใส่ด้วยจ้ะ ตอนแรกจะไม่ทำเนาะตอนแรกจะไม่ทำสาคูเลยว่าโอ้ดู มันมันหน่อยเพื่อลูกกินด้วยเนาะ ใส่สาคูเดี๋ยวทำสาคูด้วย สุกแล้วสุกแล้ว ได้หลายคนเลยจ้ะลูกหนึ่ง สามคนน่ะเนาะสามถ้วย ถ้ากลัวไม่อิ่มแล้วก็ ทำเพิ่มไป ทำสาคูเพิ่มเนาะ จ้ะขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปจ้ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ